สวัสดีค่ะวันนี้กับช่องลาเนลาน่า Channel นะคะ
ดีค่ะ มาแค่แน่
หนูฮิวกี้
ผมฮาจิ
และวันนี้นะคะเราก็จะมากินขนมกันนะคะ
แข่งขนม แข่งกินขนมด้วยนะครับ
แล้วก็จะแข่งด้วยแล้วก็จะกินด้วยนะคะ โอเค เรามาอันนี้นะคะก็จะคือ ก็จะคืออะไร
เค้ก
ก็คืออะไร
เค้ก
เค้กอะไร
เค้กช็อกโกแลตนะครับ
บราวนี่ค่ะไม่ใช่เค้กช็อกโก่แลต
บราวนี
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอะไร
หลอด หลอดช็อกโกแลต
อะไรชื่ออะไรเราจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็น
หลอดช็อกโกแลต
เนี่ย ชื่ออะไรโอโออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละอืมมา
โอรีโอ
ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมีที่มันไม่ใช่หมี มันจะเป็นหมีที่มันอยู่พร้อมเวเฟอร์นี่ แต่ว่ามันเริ่มเละแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตข้างในก็จะเป็นมันจะเป็นเหมือนหนึบหนึบรสองุ่นนะคะ
ไม่มันเป็นรส
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินอะไรกันก่อนดี
สตรอเบอรี่ อันนี้คือนมนะครับ
อันนี้ อันนี้ดีกว่า <laughs> เฮ้ย ให้เขาเห็นกล้องอยู่ <laughs> อืมพอพอกินเถอะ ต่อมานี่ก็คือนมนะครับ อืม รู้แล้วใช้หลอดดูดนมเนี่ยหนึ่งสองสาม
เออ
อืม ดูดได้
มัน
ดูดได้
เออ
อร่อยอ่ะ
แบบนี้
นี่คือยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ อืม ต่อมาบราวนี่มีคนให้มาครับ อืม ใครนะก็คนที่ติดตามเราอยู่นะคะ
พี่ป๊อปคอน
คนที่ติดตามแล้วก็ดูเราอยู่นะคะ ที่คอนโดนี้นะคะ
พี่ป๊อปคอนนะครับพี่ป๊อปคอน
ให้เราค่ะ พูดชื่อออกมาด้วยต่อมากินอันนี้ดีกว่า เคี้ยวแล้วมันก็อร่อยอย่างนึงแต่เพิ่งกินพร้อมกัน อย่าเพิ่ง
โอ้เจ๊ดูดิ เจ๊
อืม
แบ่งคนละชิ้นจะเอาฝั่งนี้
อืมเดี๋ยวค่อยกินไงอันนี้โทษทีนะคะ อืมซอสอย่างซอสน้ำซุปน่ะ
เออ
เราจะชิมทีละนิดนะคะ
ผมก็ชิมที เจ๊จะคุยมาทำไม เดี๋ยวเจ๊จะพูดทำไม
ไม่ได้พูดมันหลุดออกมา ถ้าเขาเห็นด้วยดิอย่ายืน
ทุกคนกินอันนี้กันไหมคะ ถ้าอย่าลืมติดตาม
ถ้าอะไรอย่าลืมติดตามเลย ถ้าอยากกินอย่าลืมติดตามนะคะ
อร่อย เนี่ยอร่อย
เนี่ยอร่อย
คุณชิมเลย
เนี่ยอร่อย เดี๋ยวค่อยกิน โอ้ยต้องกินก่อนอีกแหละ จริงๆต้องอ่านหนังสือสอบนะเนี่ย อย่าบังเขาฮะคือ หันมาด้านนี้จ้ะ เอามาจิ้มนม จิ้มนมแล้ว อร่อยอร่อย นมเนี้ยนะคะเป็นนมโฟร์โมสที่มันจะเป็นแพ็คใหญ่ๆเลยไม่ใช่แพ็คที่ กล่องใหญ่ๆเลยนะคะ
เนี่ย
เนี่ยประมาณเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าที่จับครับ แล้วจับไปคือไปออก
ก็จะมากิน
ลองดูดู สไปเดอร์แมนผมชื่อสไปเดอร์แมน ผมจะแก้ผ้าให้ดู
อย่าฮะ เดี๋ยวให้คนดูคลิป ยังอีก
คน เอาเจ๊กินมั้ยเหรอ
ทุกคนมากินกันต่อเสร็จแล้ว ต่อมาเรามี challenge นะคะ มาฮะจิ เราจะใช้อันนี้คนละอันนะคะ ถือไว้ตรงนั้น แล้วก็เอามาวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็หยิบหนึ่งสองสาม พร้อมกัน เนี่ยรู้แล้ว เราจะโยนแล้วก็กินนะคะเดี๋ยวก่อน ที่เอาในปากให้อีก
กินนะ กินสอง
อย่าเพิ่งเข้าเฟซนะ ไม่เข้า เข้าแล้วแต่ถ้าต้องใช้ไอ้นี่จันหน่อย มากินโดนลิ้นเข้าแล้ว yes yes yes
ห้ามจอืม เฮ้ย เจ๊กินไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอร้องนะ กดให้ด้วยนะ ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดคลิปให้ด้วยนะ จะได้ทำคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้เราด้วย บ๊ายบาย